สวัสดีแปดสิบสองวันจ้ะ แปดสิบสองวันเมื่อวานนี้หลังจากลอกไปแล้วใช่ไหมตอนเช้าล้างหน้าแล้วก็ แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยตึง เสร็จปุ๊บ เมื่อวานนี้ล้างอีก ตึง ตึงขึ้นมาอีกแล้ว เออมันก็ตึงนะอย่างว่าแหละมันก็ทาไงมันก็ต้องลอกเพราะมันก็คือลอก อันนี้ก็รักษากันต่อไปคิดว่า ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะมันมันลึก เหมือนมันจะหลุดจะหลุดแต่มันก็ยังไม่หลุดก็ยังไม่กล้าไปแกะมันอันนี้รอยใหม่ปะเนี่ย <laughs> รอยใหม่ปะผมไม่รู้หรือรอยเดิมแบบเหมือนประมาณว่า แต่ น่าจะรอยเดิมแหละเพราะว่ามัน มันแห้งรอยใหม่วะ มันยังดำๆอยู่น่าจะรอยเดิมแหละ ก็ยังคันๆตรงเนี้ยแหละแต่ว่า นั่นแหละเผลอเกาแต่ไม่ได้คันแบบ เยอะแล้วก็คือแต่ไม่รู้เนี่ยเนี่ยพอมันจะเริ่มตึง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 ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบ เหมือนคันๆอะไรเงี้ยเออพวกรอยเดิมๆก็ยังต้องรักษากันต่อไปอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงสักไม่เกินสามวันก็หลุด อันนี้ก็คงเหมือนกัน นี่ก็ เหี่ยวๆลอกๆก็ยังลอกอยู่ก็ยังไม่กล้า ก็มีถูๆออกบ้างมันก็ลอกอีกเรื่อยๆ อืม วันนี้ไม่มีอะไรเนี่ยวันนี้ก็มาอัพเหมือนเดิมหน้าแปดสิบสอง ก็ตึงลอกเสร็จปุ๊บก็ ก็ตึงต่อแล้วก็ เอ่อครีมกระปุกที่สองหมดแล้วแล้วคราวนี้ก็ เอาเริ่มกระปุกที่สามละ แต่ว่า จะไม่เปิดใช้ทั้งทั้งทั้งกระปุกอ่ะ อืม ก็คือเอากระปุกเก่า แล้วก็กับกระปุกไปเอาเอาตักจากของอันใหม่มาใส่อันเก่า ตักมาใส่แค่นิดเดียว ตักมาใส่แค่นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ ใช้นิดเดียวละ เพราะมันแห้งเร็ว พอเปิดโดนอากาศแห้งเร็วแล้วสีเปลี่ยนด้วยแล้วมันมันไม่มันไม่ลื่นมันไม่นวลเนียนเนื้อครีมอะนะมันไม่ลื่นมันไม่นวลเนียนมันมันจะเปลี่ยนไปไงถ้ามันโดนอากาศเยอะๆอย่างเงี้ยก็เลยตักใช้ เรื่อยๆเอาแบ่งเอา เพราะต่อจากนี้ไปอีกแค่ไม่กี่วันฝนใช้แค่สองเวลาใช่ไหมจบเก้าสิบวันเนี่ย เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะใช้แค่เวลาเดียวตอนคืนซึ่งมันก็จะยืดเวลาออกไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเปิดไอ้กระปุกใหม่ไปเลยอะแล้วไม่ แบ่งตักเอาอะมันน่าจะแห้งเร็วอะเออก็เลยอะ แบ่งเอาทาเอาแบ่งเอา ก็คงใช้ได้อีกนานเลยเออถ้าเนื้อครีมมัน มันไม่โดนอากาศบ่อยๆ มันก็คงจะยังยังคงสภาพลื่นๆได้อะไรเงี้ย เพราะเพราะถ้าเวลาที่มันแบบมันลื่นๆ มันไม่ มันไม่แห้งอ่ะ มันทาได้ง่ายเกลี่ยได้ง่ายกว่าไง เออ ก็เลยอ่ะแบบนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวพอหมดก็ตัก ตัก ตักมาใส่ใหม่ อืม ดีกว่าแบบนั้น อ่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็นั่นแหละ หน้าตึงขึ้นมาอีก ตอนหลังล้างหน้า ก็ช่างมัน มันจะลอกให้มันลอกไป จนกว่าจะจบแหละ อืม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ แค่นี้ก่อน อัปเดตเล็กๆน้อยๆ เพราะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไง <laughs> มันก็คงไม่เปลี่ยน อุ้ยท่านี้ออกไปได้นะ ไอ เอ่อ ริ้วรอย <laughs> จะเป็นอะไรที่ดีมาก เมื่อไหร่จะออกไปสักทีก็ไม่รู้ หรือว่า อ๋อ ไม่ออกแล้วฉันก็อยู่อย่างเงี้ยกับเธอตลอดไป อืม มันต้องออกแหละ เพราะว่าที่มันเห็นชัดขนาดนี้ เพราะมันจะลอกไง แต่มันก็ยังไม่ลอกออกแบบ แบบหมดสักทีอะไรเงี้ย เพราะมันก็มีแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ แบบ เอ่อ หน้าตึงๆ แห้งๆ เรื่อยๆ ตรงช่วงนี้ เป็นสะเก็ดสะเก็ดนะ มันคงไม่อยู่ตลอดไปหรอก เอาจริงๆ ถ้าอยู่ตลอดไปนี่ก็ ก็ต้องทำใจ <laughs> แค่นั้นเองก็ต้องทำใจ ก็อยู่กับมันอยู่ได้ อยู่ได้ แต่ก่อนนี้ยังอยู่ได้เลยหน้าแบบ อืม หนักกว่านี้ เออ หนักกว่านี้นะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ มาแวบๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้